أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
หนึ่งในกฎกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะ ให้เกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ ทุกคนนั่นก็คือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการทดสอบนั้นเป็นกฎหนึ่งในจำนวนกฎต่างๆของการสร้างสรรค์และการลิขิตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมนุษย์ทุกคนนั้น จะต้องพบ แน่นอนว่า ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งนั้นไม่มีใครที่จะมีความสุขไปตลอดชีวิต และก็ไม่มีใครที่จะมีความทุกข์ไปตลอดชีวิต แต่เมื่อเราโดนบททดสอบ ในฐานะที่เรามีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ามีนบีเป็นแบบอย่างและมีอัลกุรอานเป็นทางนำ ในฐานะที่เรานั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นในอัลลอฮ์แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะให้บททดสอบนั้น อยู่กับเราด้วยกับความดีนอกจากความอดทนเท่านั้น ฉะนั้นนี่ก็คือกฎเกณฑ์หนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงกำหนดให้เกิดขึ้น และในฐานะที่เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธานั้นจะต้องยึดมั่นและมีความอดทนเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระองค์นั้นได้กำหนด ให้มันเกิดขึ้นตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามาดูเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า วะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟวัลญูอวะนักซิมมินัลอัมวาล วัลอันฟุซิวัสซะมารอตวะบัชชิริสซอบิรีนอัลลอฮ์บอกว่าและแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้า โดยที่จะให้พวกเจ้านั้นอยู่ในความกลัวความหิว หรือว่าการสูญเสียทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตพืชผล อัลลอฮ์บอกว่าวะบัชชิริสซอบิรีนจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่เราเกิดความกลัวในชีวิตเกิดความหิว ทรัพย์สินของเรานั้นถูกทดสอบ ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตของเรา การงานของเราต่างๆมากมายเหล่านี้มันจะผ่านไปได้แล้วบอกว่าวะบัชชิริสซอบิรินจงแจ้งข่าวแก่บรรดาผู้ที่อดทนเพราะคนที่อดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบนั้นมันจะนำมาซึ่งความดีของเขาในชีวิต แน่นอนพี่น้องครับ การที่เราคิดว่าใครก็ตามที่เป็นคนดี บุคคลเหล่านี้จะห่างไกลจากการทดสอบจากอัลลอฮ์นั่นเป็นการคิดที่ผิดแต่ถ้าว่าการทดสอบนี้มันจะเป็นหลักฐาน ที่เป็นการชี้วัดระดับความศรัทธาอีมานของเขาและเป็นการยกระดับขั้นสำหรับบรรดาผู้ที่อีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลา เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่าใครเป็นบุคคลที่ถูกทดสอบหนักหน่วงที่สุดนบีก็บอกว่าอัลอัมบิยะอุซุมมัสซอลิฮูนซุมมัลอัมซะลุฟัลอัมซัลมินันนาสนบีบอกว่า คนที่ถูกทดสอบหนักที่สุดคือบรรดานบี จากนั้นก็เป็นบรรดาคนที่มีคุณธรรมคนดีทั้งหลายและบรรดาคนที่ใกล้เคียงกับพวกเขาตามลำดับในหมู่ของพวกเขาทั้งหลาย ยุบตะละรจุลุอะลาฮัซบิดีนิฟะอินกานะฟีดีนิฮิศอลาบะฮ์ซีดะฟีบะลาอิฮิวะอินกานะฟีดีนิฮิริกะฮ์คุฟฟิฟะอันฮุนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเขาบอกว่า มนุษย์นั้นนะครับชายคนหนึ่งนั้นจะถูกทดสอบตามระดับ ความอีหม่านคือศาสนาที่มีอยู่ในตัวของเขาหากว่าเขามีศาสนามีความอีหม่านเข้มแข็งเขาก็จะถูกเพิ่มการลงโทษมากขึ้นตามระดับอีหม่านของเขา แต่ถ้าผู้ใดก็ตามที่มีความอีหม่านมีความศรัทธาอ่อนแอในศาสนาพี่น้องครับเขาก็จะถูกทดสอบให้เบาลงไปตามระดับความอีหม่านของเขา ฉะนั้นการทดสอบนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของจำนวนเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่าอัลลอฮ์นั้นจะรักบ่าวของพระองค์ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่า วะอินนัลลอฮ์ อิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมนบีบอกว่าแท้จริงแล้ว เมื่ออัลลอฮ์เนี่ยรักกลุ่มชนใดเนี่ยพระองค์ก็จะทดสอบพวกเขานี่คือเครื่องหมายว่าบททดสอบนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องหมายที่อัลลอฮ์นั้นจะรักเขานบีเป็นบุคคลที่ถูกทดสอบหนักหน่วงที่สุดนั่นหมายถึงว่าเป็นเครื่องหมายที่อัลลอฮ์นั้นรักนบีมากที่สุด ฉะนั้นวันนี้ใครที่ถูกทดสอบใครที่ละหมาดใครที่ทำความดีแต่ชีวิตของเขายังถูกทดสอบอยู่ ให้เรารู้ตัวว่านี่คือหนึ่งในเครื่องหมายที่อัลลอฮ์นั้นรักเขา ในประการต่อมาเครื่องหมายของการทดสอบนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องหมายที่อัลลอฮ์นั้นจะประสงค์ความดีให้กับบ่าวของพระองค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรอัจญะละละฮุลอุกูบะฮ์ ฟิดดุนยา อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อพระองค์ประสงค์ความดีให้กับบ่าวของพระองค์ผู้ใดแล้วพระองค์ก็จะ รีบเร่งที่จะลงโทษเขาทันทีในโลกนี้ วะอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิชชัรอัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮัตตายุวาฟียบิฮิยอมัลกิยามะห์เมื่อพระองค์ทรงประสงค์ความดีกับบ่าวของพระองค์คนใดแล้วพระองค์ก็จะทรงทำให้เขานั้นได้ประสบกับการลงโทษทันทีในโลกนี้ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาเหล่านั้นโดนลงโทษอันหนักหน่วงหลายเท่ายิ่งกว่าในโลกดุนยานี้แสดงว่านี่แหละครับเครื่องหมายที่อัลลอฮ์นั้นรักบ่าวของพระองค์ฉะนั้นเราอย่ามองว่าการลงโทษของเราที่เกิดขึ้นในโลกนี้นั้นมันเป็นความประสงค์ไม่ดีของอัลลอฮ์แต่บางครั้งมันเป็นการลบล้างความผิดของเราเพื่อที่จะ ไม่ให้เรานั้นไปโดนลงโทษอันหนักหน่วงในวันกิยามะห์ แต่อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ นะครับที่จะให้บ่าวคนหนึ่งเนี่ยได้รับการลงโทษในโลกหน้าอันเจ็บปวดเนี่ยพระองค์ก็จะไม่ลงโทษเขาในโลกนี้อัลลอฮ์ก็จะยับยั้ง นะครับยับยั้งการลงโทษของเขาในโลกนี้เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นไปถูกลงโทษในวัน กิยามะห์ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือหนึ่งในบททดสอบที่มันแฝงไปด้วยความรักและความประสงค์ของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวฉะนั้นเราจงคิดในแง่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับประการต่อมาการทดสอบสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้ศรัทธานั้นเป็นการลบล้างความผิด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทดสอบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามามินมุสลิมยูซีบุฮุอะซาชาวกะฟะมาฟาวกะฮาอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮาซัยอาติฮิกะมายะฮุตุชชะญะเราะตุวะรกะฮานบีบอกว่า ไม่มีมุสลิมคนใดที่ถูกทดสอบ ให้เกิดความเดือดร้อนใดๆแม้เพียงถูกหนามตำหรือว่าการทดสอบที่ใหญ่กว่านี้เว้นแต่ว่าอัลเลาะห์นั้นจะลบล้างความผิดต่างๆของเขา ด้วยเหตุดังกล่าวนี้แหละเปรียบเสมือนกับอะไรครับใบไม้ต้นไม้ที่มันปลิใบออกจากต้นของมันความผิดของเราจะร่วงหล่น ความผิดของเราจะร่วงลงมาเหมือนกับใบไม้จากต้นไม้ นั่นก็เป็นหมายความว่าแท้จริงแล้วผู้ที่ถูกทดสอบหากว่าเขาเป็นคนดีการทดสอบของเขาก็ย่อมเป็นการลบล้างความผิดที่ผ่านมาและเป็นการเพิ่มระดับอีหม่านของเขาแต่ถ้าหากว่าเขาเป็นคนชั่วคนทำบาปมันก็จะเป็นการลบล้างความผิดให้กับเขาและเป็นการเตือนเขาด้วยให้สำนึกถึงความผิดและก็เพื่อที่จะกลับตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในสิ่งที่เขานั้นได้กระทำบาป เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซะฮรัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮ์บิมากัซบัตอัยดินนาสลิยุซีกะฮุมบะฎัลลซีอามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าความหายนะที่ได้เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำ นอกจากสิ่งที่มันมาจากน้ำมือของมนุษย์ที่เขาได้ทำเอาไว้ เพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่าพระองค์นั้นจะให้เขานั้นได้ลิ้มรสบางส่วนที่เขาได้ทำเอาไว้โดยที่หวังที่จะให้เขาละอันละฮุมยัรญิอูนกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่ทำบาป สิ่งที่เรานั้นจะได้ ปฏิบัติตัว กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งให้เรารู้ว่านี่คือเรานั้นกระทำผิดต่ออัลเลาะห์และอัลเลาะห์จะลบล้างความผิดของเราและการเตือนจากบททดสอบของผู้ที่ทำบาปนั้นอัลเลาะห์ต้องการที่จะให้โอกาสกับเราในการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นคนดี แต่บททดสอบก็ยังถูกทดสอบอยู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะยกระดับอีหม่านของเขา และให้เป็นผู้ที่สูงส่งฉะนั้นพี่น้องครับภัยบาลาบททดสอบนั้นแน่นอนมันมาในรูปแบบทั้งดีและไม่ดีในรูปแบบที่ดีให้เรามีชีวิตสุขสบายให้มีทรัพย์สินมากมาย สิ่งเหล่านี้เราอย่าคิดว่ามันไม่ใช่บททดสอบ บางครั้งความสุขสบายการมีทรัพย์สินการไม่โดนบททดสอบทำให้เราชีวิตของเรานั้นมีความสุขจนกระทั่งว่าเรานั้นห่างไกลจากละหมาดห่างไกลจากการซิกรุลลอฮ์ห่างไกลจากการซอดากอฮ์ห่างไกลจากความดีต่างๆมากมายนี่ก็เป็นบททดสอบ บททดสอบในรูปแบบของความสุขสบายที่อัลลอฮ์มอบให้กับเขา และอีกรูปแบบหนึ่งความสุขสบายการทดสอบในรูปแบบของความกลัวความหิวและทรัพย์สินมากมายอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะลานะบลูกุมบิชชัรริวัลค็อยริฟิตนะห์ และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดีให้มันเป็นฟิตนะห์สำหรับตัวของพวกเจ้าฉะนั้นทุกวันนี้เรามองเห็นว่าสิ่งที่ไม่ดีนั้นเป็นเรื่องบททดสอบแน่นอนแต่บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราได้รับความสุขสบายเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานนี่แหละครับตัวทดสอบท่านอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าฉันขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันนั้นได้ประสบกับความทุกข์ยากให้มีความเดือดร้อนในชีวิตของฉันเพราะว่าฉันนั้นจะได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ได้รำลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลาแต่วันนี้เราอยากมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายพออัลลอฮ์ให้แล้วอัลลอฮ์ให้แล้วเราก็ลืมที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องแด่อัลลอฮ์ทั้งหลายขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ผ่านบททดสอบ และก็ให้เป็นผู้หนึ่งที่เมื่อบททดสอบมาแล้วนั้นเป็นการเตือนสติเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ถูกลบล้างความผิดและก็ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ให้มากขึ้น